สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะวันนี้วันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาในตอนนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทียินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพบเภสัชกรสำหรับวันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนศักดิ์เทียกทองก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนกันอีกครั้งหนึ่งนะช่องทางการติดต่อกับรายการของเราก็ยังคงเหมือนเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ทางเว็บไซต์นะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น NURADIO ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือว่าจะเป็นทาง Facebook คุณผู้ฟังก็เข้าไป search หาสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร สะดวกช่องทางไหนสามารถติดต่อกับรายการของเรากันได้เลยนะครับ คุณฟังหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการเจ็บป่วยที่ต้องกินยาหลายขนาดเป็นประจำนะอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคความดันสูงหรือว่าโรคหัวใจบางคนก็อาจจะไปรักษาจากโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกหลายๆแห่ง หรือว่าจะมีการไปซื้อยาอาหารเสริมกินเองโดยที่ไม่ได้ปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชกรเกี่ยวกับเรื่องของยาที่กินอยู่ ถ้าเป็นอย่างที่บอกไปก็คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ยาให้มากกว่าปกติเพราะว่าจะมีโอกาสที่จะเกิดอันตรายอย่างหนึ่งจากการใช้ยาได้ นั่นก็คือปัญหาเรื่องปฏิกิริยาระหว่างยาหรือว่าเรียกแบบที่เข้าใจกันง่ายๆว่ายาตีกัน แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่ายาตีกันเนี่ยเป็นยังไงหรือว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างวันนี้รายการของเราก็จะมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกัน ปัญหาเรื่องปฏิกิริยาระหว่างยาหรือว่ายาตีกันเนี่ยหมายถึงการที่ฤทธิ์ของยาตัวหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเมื่อมีการได้รับยาอีกตัวหนึ่งร่วมด้วย ด้วยผลที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดผลการรักษาที่เพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือว่าอาจจะทำให้ผลการรักษาเนี่ยลดลงได้ หรือบางกรณีก็จะทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ที่มากขึ้นจนเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ โดยการที่ยาตีกันจะเกิดผลมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสภาวะต่างๆของผู้ป่วย ระยะเวลาที่มีการใช้ยาร่วมกันแล้วก็ขนาดยาที่มีการใช้ ส่วนสาเหตุของยาตีกันก็จะมาจากหลายๆสาเหตุด้วยกันอย่างเช่นการได้รับยาจากสถานพยาบาลหลายๆแห่งโดยที่แต่ละแห่งก็จะไม่มีข้อมูลว่าผู้ป่วยเนี่ยกินยาอะไรอยู่บ้างหรือว่าอาจจะมาจากความรู้เท่าไม่ถึงการของตัวผู้ป่วยเองที่พบเห็นได้บ่อยๆก็คือผู้ป่วยนี่มีการไปซื้อยาหรือว่าอาหารเสริมหรือว่าแม้แต่สมุนไพรเนี่ยมากินเอง แบบนี้ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้มากเลยนะครับ คุณผู้ฟังได้ทราบกันไปแล้วนะฮะว่ายาตีกันเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อผลของยาตัวหนึ่งเปลี่ยนไปเนื่องจากมีการใช้ยาตัวอื่นร่วมด้วย นอกจากนั้นอาหารหรือว่าเครื่องดื่มก็สามารถส่งผลต่อการออกฤทธิ์ของยาได้ ผลที่เกิดขึ้นก็อาจจะเกิดได้ทั้งทำให้ผลการรักษาลดลงไป ทำให้ฤทธิ์ของยาเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าทำให้เกิดพิษที่เราไม่ต้องการก็ได้ โดยการเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาหรือว่ายาตีกันเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทด้วยกันก็คือประเภทแรกเนี่ยเป็นปฏิกิริยาระหว่างยาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับยาในเลือด เปลี่ยนแปลงเรื่องของการดูดซึมยาหรือว่าการกำจัดยาออกจากร่างกาย โดยอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงความเป็นกรดในทางเดินอาหารจนทำให้มีผลต่อการแตกตัวของยาหรือว่าการละลายของยา หรือว่าอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ ทำให้มีผลต่อการดูดซึมยาแล้วก็การทำลายยาที่เปลี่ยนไปจากเดิม นอกจากนี้เนี่ยยาบางตัวก็จะมีผลเพิ่มหรือว่าลดการเปลี่ยนแปลงยาตัวอื่นได้ซึ่งก็อาจจะทำให้ยาที่ใช้ร่วมกันเนี่ยมีปริมาณในร่างกายที่ลดลงหรือเพิ่มขึ้นได้ มาถึงประเภทที่สองของปฏิกิริยาระหว่างยาหรือว่ายาตีกันก็คือการเพิ่มหรือว่าลดฤทธิ์หรือว่าเสริมอาการข้างเคียงของยา โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับยาในเลือดเกิดขึ้น อันนี้ก็จะมีทั้งการเสริมฤทธิ์แล้วก็ทำให้เกิดพิษเมื่อได้รับยาที่มีฤทธิ์เหมือนกันหรือว่าจะเป็นการต้านฤทธิ์กันของยาจากการที่ได้รับยาที่มีฤทธิ์ตรงข้ามกัน นอกจากนี้ก็ยังมีการที่ยาบางอย่างมีผลต่อการเคลื่อนย้ายของยาชนิดอื่นๆที่ใช้ร่วมกันก็จะทำให้ฤทธิ์ของยาบางชนิดเนี่ยลดลงได้ ถ้าเรามาดูถึงปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดยาตีกันบ้างก็จะพบว่ามีหลายๆปัจจัยเลยทีเดียวอย่างเช่นลำดับของการให้ยานะระยะเวลาของการรักษา ขนาดยาที่ได้รับรวมไปถึงการได้รับยาหลากหลายชนิดร่วมกัน นอกจากนั้นภาวะร่างกายของผู้ป่วยก็ยังมีผลด้วยเหมือนกันอย่างเช่นอายุนะพันธุกรรมหรือว่าการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันปัจจัยพวกนี้ก็จะมีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาทั้งสิ้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าการเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาหรือว่ายาตีกันจะเกิดได้เฉพาะการกินยาสองตัวขึ้นไป แต่ว่าจริงๆแล้วการกินยาเพียงตัวเดียวก็อาจจะเกิดปฏิกิริยากับอาหารหรือว่าเครื่องดื่มบางอย่าง ยกตัวอย่างก็คือการใช้ยาปฏิชีวนะร่วมกับการดื่มนมผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้นม ลดการดูดซึมของยาปฏิชีวนะลงผลในการรักษาก็จะลดลงตามไปด้วย มาถึงตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยกันแล้วนะว่าถ้าเกิดปัญหาเรื่องของยาตีกันจะเป็นอันตรายมากน้อยขนาดไหน อันนี้ถือว่าโชคดีที่อาการที่เกิดขึ้นจากการเกิดการตีกันของยาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการอันตรายรุนแรงมาก ส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างเช่นอาการคลื่นไส้ปวดท้องปวดหัวเวียนหัวหน้ามืดตาลายเกิดขึ้น แต่ในบางคนก็อาจจะมีอาการที่ค่อนข้างอันตรายอย่างเช่นความดันเลือดต่ำลงอย่างมากๆนะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่าเกิดการทำลายอวัยวะสำคัญในร่างกายแต่กรณีพวกนี้เนี่ยมักจะพบได้ไม่บ่อย ซึ่งถ้ามีอาการอย่างที่บอกไปก็แนะนำให้คุณผู้ฟังเนี่ยรีบไปพบคุณหมอทันที ช่วงสุดท้ายเรามาฟังเกี่ยวกับวิธีการหลีกเลี่ยงการเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาหรือว่ายาตีกันกันนะครับ สำหรับการปฏิบัติที่คุณผู้ฟังสามารถทำได้ง่ายๆเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างยาก็คือเริ่มจากการอ่านฉลากยาหรือว่าเอกสารกำกับยาทุกชนิดที่ใช้อย่างละเอียด เพราะว่าข้อมูลบนฉลากยานี่มีความสำคัญและก็เป็นประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะคำเตือนที่อยู่ในฉลากยาซึ่งจะบอกเรื่องของข้อควรระวังในการใช้ยาแล้วก็อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้ยาตัวนั้นๆต่อมาก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆจากการใช้ยาทั้งยาที่ได้รับจากคุณหมอหรือว่ายาที่ซื้อจากร้านขายยาอันนี้ทำได้โดยการสอบถามคุณหมอหรือเภสัชกรที่จ่ายยาได้โดยตรง แล้วก็ควรแจ้งให้คุณหมอหรือว่าเภสัชกรที่จ่ายยาให้ทราบนะว่าคุณผู้ฟังมีโรคประจำตัวหรือเปล่าเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจหรือว่าโรคความดันสูงที่มีการใช้ยาเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว ที่สำคัญถ้าเป็นไปได้นะก็ควรเลือกใช้บริการจากสถานพยาบาลหรือว่าเภสัชกรให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าการใช้บริการจากสถานพยาบาลหรือว่าเภสัชกรที่มากเกินไปก็อาจจะเกิดการจ่ายยาซ้ำซ้อนแล้วก็จ่ายยาที่อาจจะเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาได้มากขึ้น คุณผู้ฟังก็คงพอจะเข้าใจแล้วนะว่า ปัญหาเรื่องของยาตีกันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วก็ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อคุณภาพในการรักษาโดยการใช้ยารวมไปถึงมีความสำคัญต่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของเราด้วย อย่างน้อยเราก็ควรจะต้องรู้ว่ายาตีกันเนี่ยมีความหมายว่าอะไร ปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อการเกิดเรื่องของยาตีกัน และจะหลีกเลี่ยงได้อย่างไรบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะสามารถลดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากยาตีกันได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อสงสัยหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยาชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาแผนโบราณหรือว่ายาแผนปัจจุบันรวมไปถึงสมุนไพรแล้วก็อาหารเสริม สามารถติดต่อสอบถามมายังรายการของเราได้ในทุกๆช่องทาง ทั้งทางโทรศัพท์เบอร์ติดต่อของทางสถานีก็คือ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หรือว่าคุณผู้ฟังสะดวกทาง Facebook สามารถส่งข้อความมาที่ Facebook ของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรกันได้ สะดวกช่องทางไหนสามารถติดต่อกันได้ในทุกๆช่องทาง แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้ากับรายการพบเภสัชกรที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ